สิ้นสุดการรอคอย ช่องวัน31 ส่งท้ายปีสุดปัง พร้อมเสิร์ฟซีรีส์กระแสดังที่กลายเป็น ทอล์คออฟเดอะทาวน์ ตั้งแต่เปิดตัว การุณยฆาต ซีรีส์แนวดราม่าสืบสวนสอบสวน คอนเทนต์จาก oneD ORIGINAL ซึ่งสร้างจากนวนิยายชื่อดังของหมอแซม หรือ Sammon เตรียมพบกับการปะทะฝีมือของสองพระเอกสุดฮอต ต่อ-ธนภพ ลีรัตนขจร และเจเจ-กฤษณภูมิ พิบูลสงคราม กับบทบาทสุดท้าทายเกี่ยวกับเรื่องการการุณยฆาต ซึ่งเป็นที่ถกเถียงกันในสังคม อินเนอร์การแสดงขั้นเทพของคู่นี้ท็อปฟอร์มความสนุกอย่างแน่นอน โดยเรื่องนี้ได้ศิริลักษณ์ ศรีสุคนธ์ ครีเอเตอร์ and สคริปต์ไรเตอร์ และวรวิทย์ ขัตติยโยธิน ผู้กำกับมากประสบการณ์ ร่วมมือกันตกผลึกความสนุก ร่วมด้วยนักแสดงมากฝีมืออาทิ เฟรด อลิสราวงษ์ชาลี เอมภูมิพัฒน์ ถาวรศิริ คานธีวสุวิทย์กิจ ปริมอัจฉริยาโพธิพิพิธนากร เผือกพงศธรจงวิลาศ และอีกมากมาย การุณยฆาตเป็นเรื่องราวของร้อยตำรวจเอกวสันต์หรือผู้กองทิวที่รับบทโดยเจเจ-กฤษณภูมิ ซึ่งย้ายกลับมาบ้านเกิด เพื่อมาดูแลแม่ที่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย แต่แล้ววสันต์ก็กลับมาไม่ทันดูใจแม่ ท่ามกลางความโศกเศร้า วสันต์ได้พบกับนายแพทย์กันตพัฒน์ หรือหมอกัน รับบทโดยต่อ-ธนภพ หมอที่ดูแลแม่ในระยะสุดท้าย หมอกันทำให้วสันต์กลับมามีรอยยิ้มได้อีกครั้ง แต่แล้ววสันต์ก็กลับสงสัยว่าการเสียชีวิตของแม่ไม่ใช่เรื่องปกติ อาจจะเป็นฆาตกรรม เมื่อคนที่เราอยากเชื่อใจกลายเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรม การตามหาความจริงครั้งนี้จะต้องแลกด้วยอะไร มาร่วมกันตั้งคำถามและคลายปมข้อสงสัยในคดีฆาตกรรม ที่เต็มไปด้วยความสัมพันธ์ต้องสงสัยไปพร้อมกันในซีรีส์การุณยฆาต ออกอากาศทุกวันพุธและวันพฤหัสบดี เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องวัน31 เริ่มออกอากาศตอนแรกในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้